วิธีซื้อสลากที่ดีที่สุด คุ้มสุด เหมาะสมสุด และถูกใจเราที่สุด ทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาล สลากธอส สลากออมสิน และสลากธกส หาคำตอบได้ใน คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับผม CHAI CHONLASIT กับ channel นี้หรือเพจนี้ กินก็ได้ เที่ยวก็ดี สาระก็มีตามสไตล์ CHAI CHONLASIT สำหรับในคลิปนี้ผมได้รวบรวมเอาคำถามที่มีประโยชน์เกี่ยวกับการเปรียบเทียบความคุ้มค่าของสลากต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล สลากธอส สลากออมสิน และสลากธกส ว่าเราจะมีวิธีการเปรียบเทียบอย่างไรถึงความคุ้มค่านะครับ เมื่อสลากเหล่านั้นเปิดขายเนี่ยเราจะได้ซื้อได้ทัน และในคลิปนี้ผมก็จะมา guideline วิธีการดีๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูว่ามีคำถามอะไรกันบ้างสำหรับหลายๆคนนะครับที่ซื้อสลากออมสินไปแล้วเนี่ยก็มีหลายคนมาคอมเมนต์ในคลิปที่ผ่านมานะครับว่าทำไมไม่ถูกสลากเหมือนคนอื่นๆนะครับบางคนก็บอกว่าพี่หนูซื้อไป ห้าหมื่น ถูกแค่ครั้งเดียวเองผ่านมาแล้ว หก เดือน น้องพี่ซื้อไป ห้าพัน ไม่เคยถูกรางวัลเลยจริงๆผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับว่าซื้อสลากแบบไหนให้ถูกทุกงวดนะครับแต่ในคลิปนี้ก็จะมาสรุปให้อีกทีนึงนะครับว่าวิธีการซื้อให้ถูกทุกงวดเนี่ยทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากธอสสลากออมสินและสลากธกสเนี่ยเราจะต้องซื้อแบบไหนนะครับคำถามต่อมานะครับนั่นก็คือ มีเงินเท่านี้มีงบเท่านั้นจะซื้อแบบไหนดีบางคนก็กังวลนะครับมีเงินอยู่ ห้าหมื่น จะซื้อสลากออมสินก็ไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนในระหว่างหนึ่งปีกับสองปีช่วยเปรียบเทียบให้หน่อยพี่หนูมีเงินอยู่ ห้าพัน จะซื้อแบบไหนดีระหว่างธกสธอสหรือออมสินดีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนก็อยากรู้คำตอบนะครับคำถามต่อมานะครับจะรู้ได้อย่างไรว่าแบบไหนเหมาะกับเราที่สุดอืมนะครับเรามีเงินทั้งทีเราจะซื้อสลากเนี่ยแบบไหนที่เราชอบแบบไหนที่เหมาะกับเราที่สุดนะครับและคำถามสุดท้ายก็คือวิธีการเปรียบเทียบความคุ้มค่าของสลากต่างๆนะครับก็คลิปนี้ผมก็จะมา guideline วิธีการเปรียบเทียบนะครับทั้งสี่สลากนี้เลยครับทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากออมสินสลากธกสและสลากธอสว่าเราจะมีวิธีการเปรียบเทียบเบื้องต้นได้อย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าทั้งสี่สลากเนี่ยเขามีรางวัลขั้นต่ำอะไรบ้างอย่างเช่นนะครับรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็จะมีรางวัลเลขท้ายสองตัวและรางวัลเลขท้ายสามตัวถูกไหมครับเราก็ต้องรู้ก่อนว่าสี่สลากเนี่ยมันมีรางวัลขั้นต่ำอะไรบ้างเราจะซื้ออย่างไรให้ถูกรางวัลขั้นต่ำทั้งสองตัวสามตัวและสี่ตัวนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าถ้าเราอยากจะถูกสองตัวเนี่ยเราก็ต้องซื้อตั้งแต่เลขศูนย์ ศูนย์รันต่อเนื่องเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามจนไปถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับให้มัน cover ทั้งหมดเนี่ยแบบนี้เราซื้อรวดเดียวทีเดียวเลยเนี่ยเราก็จะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแน่นอนถ้าวันนี้เราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเราต้องซื้อยกเล่มนะครับยกเล่มเลยนะครับก็คือหนึ่งร้อยใบนะครับคูณด้วยราคาที่เขาขายเนี่ยนั่นก็คือเงินที่เราต้องจ่ายไปซื้อแบบนี้การันตีคือถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแน่นอนนะครับทุกงวดเลยถ้าเราซื้อยกเล่มทีนี้มันจะคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าเราอยากจะถูกรางวัลเลขท้าย สาม ตัวนะครับของสลากต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธกสออมสินหรือธอสเนี่ยเราต้องซื้อที่ หนึ่งพัน หน่วยขึ้นไปนะครับรวดเดียวทีเดียวชุดเดียวนะครับซื้อไปเลยนะครับรวดเดียวเลยไม่ใช่ซื้อทีวันนี้ สิบ หน่วยพรุ่งนี้ ยี่สิบ หน่วยแบบนี้ไม่การันตีว่าถูกทุกงวดนะครับถ้าเราอยากจะถูก สาม ตัวอันนี้สลากออมสินสลากธกสสลากธอสนะครับและต่อมานะครับถ้าเราอยากจะถูกรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวก็ต้องซื้อรวดเดียวทีเดียวคือ หนึ่งหมื่น หน่วย หนึ่งหมื่น หน่วยคูณราคาที่เขาขายเลยนะครับซื้อแบบนี้ครับเราจะถูกรางวัลทุกงวดนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อยกเล่มนะครับรวดเดียวเลย หนึ่งร้อย ใบอันนี้ถูกแน่นอนนะครับถ้า สาม ตัว สี่ ตัวก็ซื้อรวดเดียวพันหน่วยหรือหมื่นหน่วยแบบนี้ถูกแน่นอนทีนี้เรามาดูว่าซื้อแบบนี้ถ้าถูกแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันนะครับเมื่อเราซื้อสลากปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือหนึ่งเราซื้อสลากที่ได้แค่ลุ้นอย่างเดียวหรือเปล่าอย่างเช่นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราต้องลุ้นนะถึงแม้ซื้อร้อยใบก็ได้ลุ้นนะครับว่ามันจะ cover ไหมมันจะคุ้มไหมนะครับถ้าเราซื้อสลากแล้วได้ลุ้นอย่างเดียวอันนี้เราก็ต้องมาสรุปแล้วว่าเราพอใจหรือเปล่านะครับต่อมานะครับซื้อแล้วนอกจากได้ลุ้นแล้วได้ออมด้วยไหมนะครับกับสลากที่เราพูดมาทั้งหมดนะครับและต่อมานะครับวิธีการซื้อที่ซื้อแล้วทำให้เราถูกทุกงวดเนี่ยซื้อแล้วได้ลุ้นด้วยได้ออมด้วยแล้วก็ได้แน่นอนทุกงวดเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คือเราได้ความพอใจหรือไม่พอใจนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับถ้าเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับรางวัลที่หนึ่งก็คือ แปดสามห้าห้าสามแปด เลขสวยเลยทีเดียวนะครับส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวคือเจ็ดสามนะครับเราจะซื้อให้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวทุกงวดเนี่ยแบบที่เราพูดมาเมื่อกี้ก็คือหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับเราก็ต้องซื้อตั้งแต่เลขนะครับศูนย์ศูนย์จนไปถึงศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า รันต่อไปเป็นหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แบบนี้ อันนี้นะครับถ้าเราอยากจะซื้อให้ได้เลขแบบนี้ที่เป็นเลขท้ายเอรันต่อเนื่องกันแบบนี้ถ้าเราไปซื้อที่แผงแบบหยิบๆเอาเนี่ยก็ต้องเสียเวลาหน่อยแต่ถ้าเราซื้อกับคนที่เขาขายหวยหรือว่าขายลอตเตอรี่อยู่แล้วเนี่ยไปสั่งเขาเลยว่าขอซื้อยกเล่มเลยเนี่ยนะครับหนึ่งเล่มเนี่ยเราก็จะได้มาหนึ่งร้อยใบทีนี้เราก็ต้องมาคำนวณว่าเราซื้อยกเล่มเนี่ยหนึ่งร้อยใบเนี่ยนะครับหน้าตาเล่มก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีใบโปะหน้าหรือใบปะหน้ามาแบบนี้นะครับว่าจะเป็นเล่มที่เท่าไหร่แบบนี้ครับเราจะได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยใบนะครับซึ่งตัวเลขท้ายเนี่ยมันจะรันต่อเนื่องกันแบบนี้แต่เลขสี่ตัวด้านหน้าเนี่ยมันจะสลับมั่วไปหมดเลยนะครับเขาจะไม่ได้เรียงมานะครับเพื่อเป็นการคละกันมานั่นเองนะครับทีนี้ เราก็มาดูว่าถ้าเราซื้อยกเล่มนะครับซื้อลอตเตอรี่ยกเล่มเนี่ยเราต้องจ่ายที่เท่าไหร่ถ้าเราได้ราคาที่แปดสิบห้าบาทก็คูณร้อยเข้าไปแต่ถ้าเราได้ที่เก้าสิบ เก้าสิบห้าหรือหนึ่งร้อยก็คูณที่หนึ่งร้อยใบเข้าไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละรอบที่เราซื้อเนี่ยการซื้อยกเล่มเนี่ยมันอาจจะไม่ราคามันอาจจะไม่คงที่นะครับก็ต้องไปหาคนที่เขาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เราซื้อเป็นประจำหรือคนที่เราไว้ใจได้เนี่ยซื้อยกเล่มไปเลยนะครับเพราะการซื้อยกเล่มเนี่ยเราจะต้องเอาเงินไปจ่ายเขาทั้งเล่มนะครับและอีกวันสองวันเขาก็จะเอาสลากมาให้เรานั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราซื้อยกเล่มตามราคาที่พูดมาถ้าแปดสิบห้าบาทก็ แปดพันห้าร้อย ถ้าเก้าสิบบาทก็คือ เก้าพัน ถ้าเก้าสิบห้าบาทก็คือ เก้าพันห้าร้อย และถ้าเราได้ราคาที่หนึ่งร้อยบาทนะครับซื้อยกเล่มหนึ่งร้อยใบนั่นก็หมายความว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะได้แน่นอนก็คือเราถูกแน่นอนคือรางวัลเลขท้ายสองตัวเห็นไหมครับก็คือ สองพัน บาทอย่างงวดที่ผ่านมามันออกเจ็ดสามนะครับหรืองวดต่อไปจะออกอะไรเนี่ยเราก็ถูกแน่ๆนะครับเพราะเราดูครับเจ็ดสามอยู่โซนไหนครับอยู่โซนเลขเจ็ดเห็นไหมครับก็คือมีเจ็ดสามนะครับแบบนี้เราก็ถูกแน่นอนละเราได้ สองพัน บาทสมมุติแล้วกันนะครับเราซื้อเล่มละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเราได้มา สองพัน ละเราจะติดลบอยู่ แปดพัน บาทหรือเราได้ราคาเท่าไหร่เราก็ดูครับว่าเราจะติดลบในที่ผมเขียนเอาไว้เห็นไหมครับว่าขาดทุนทับกำไรนะครับเราจะยืนอยู่จุดที่ขาดทุนก่อนอยู่แล้วนะครับถ้าเราซื้อที่หนึ่งร้อยใบถึงแม้ว่าเราจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแน่นอนนะครับซึ่งก็แค่ สองพัน บาทนะครับเรายังติดลบอยู่อีกถ้าเราซื้อหมื่นหนึ่งก็คือติดลบ แปดพัน นะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำต่อคือลุ้นต่อครับว่ารางวัลเลขท้ายสามตัวหน้าสามตัวท้ายเนี่ยเราจะถูกไหมทีนี้ถ้าใครซื้อยกเล่มเนี่ยการลุ้นแบบนี้มันก็จะค่อนข้างได้ลุ้นแทบแทบทุกรางวัลเลยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นรางวัลเลขหน้าสามตัวนะครับสองเก้าศูนย์เราก็ไปดูว่าเราอ่ะมีเลขท้ายสองตัวที่เข้าแน่นอนก็คือเก้าสิบครับนี่ครับเราดูนะครับเลขเก้าสิบครับ เข้าแน่ๆแล้วสองตัวท้ายนะครับเราก็ไปลุ้นว่าด้านหน้าของเลขเก้าสิบเนี่ยใช่เลขสองไหมหรือเป็นเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์แบบนี้เราก็อดไปแต่ถ้าเป็นเลขสองเราก็ถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวอีกนะครับรางวัลถัดมาแปดสามแปดนะครับรางวัลเลขหน้าสามตัวเราก็มีสามแปดแน่นอนแล้วนะครับก็ไปลุ้นเลขหน้าเอาว่ามันใช่เลขแปดไหมนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับศูนย์ห้าหนึ่งเรามีห้าหนึ่งแน่นอนเราก็ไปลุ้นเลขหน้าในสลากที่เราซื้อมายกเล่มเนี่ยใช่เลขศูนย์ไหมนะครับและรางวัลสุดท้ายนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวแปดศูนย์หกนะครับเรามีศูนย์หกแน่นอนเราก็ไปลุ้นว่าเลขหน้าของเราเนี่ยใช่เลขแปดไหมนะครับถ้าโชคดีเราถูกหมดเลยนะครับทั้งห้ารางวัลทั้งรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัลสามตัวหน้าสองรางวัลแล้วก็สามตัวท้ายสองรางวัลถูกทั้งหมดห้ารางวัลเราจะได้เงินเท่าไหร่ สองพัน บวกอีกอ่า หมื่นหกหมื่นหก เท่ากับ หมื่นแปดพัน เราซื้อไป หนึ่งหมื่น บาทเราถูกทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่ากับว่าเราได้ แปดพัน บาทแต่ถ้าเดือนนั้นงวดนั้นเราได้แค่ สองพัน บาทเราก็ติดลบสมมติว่าเราซื้อที่ใบละหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับติดลบไป แปดพัน ถ้าเป็นแบบนี้นอกจากที่ว่าเราจะต้องลุ้นแล้วเนี่ยนะครับ เราได้แน่นอนเนี่ยแต่มันไม่คุ้มนะครับเพราะจุดที่เรายืนอยู่มันยืนอยู่จุดที่ขาดทุนก่อนแล้วค่อยไปลุ้นกำไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าถ้าถ้าเราซื้อสลากกินแบ่งยกเล่มแบบนี้เราพอใจไหม ถ้าเราขาดทุนทุกงวดทุกงวดเราไม่พอใจก็ต้องเปลี่ยนวิธีการถูกไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีการซื้อที่ทำให้เราถูกทุกงวดแต่ไม่การันตีว่าถูกแล้วคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับทีนี้เรามาดูต่อนะครับถ้าเป็นสลากออมสินลาณเวลานี้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับของเดือนนี้นะวันนี้วันที่เจ็ดมีนาคมนะครับก็ปัจจุบันนี้สลากของออมสินเนี่ยก็ยังขายหนึ่งปีกับสองปีอยู่นะครับของหนึ่งปีเนี่ยแบบดิจิทัลเนี่ยออกทุกวันที่สิบหกของสองปีเนี่ยออกทุกวันที่หนึ่งนะครับเรามาดูว่าถ้าเราอยากจะถูกเนี่ย หรือหลายๆคนที่ถามมาเนี่ยนะครับว่าทำไมไม่ถูกทุกงวดเนี่ยเพราะแบบนี้ครับอย่างเช่นหนึ่งปีเนี่ยถ้าเราซื้อที่ หนึ่งพัน บาทเนี่ยหน่วยละ ยี่สิบ บาทเราจะได้ ห้าสิบ หน่วย จนไปถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเราจะซื้อได้ทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ หน่วย แบบนี้ไม่การันตีว่าเราจะถูกรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวทุกงวดนะครับเพราะอะไรครับเพราะเราดูรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวของสลากออมสิน หนึ่ง ปีแบบดิจิทัลเนี่ยมันมีรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวนั่นหมายความว่าเราต้องซื้อรวดเดียวทีเดียวคือ หนึ่งหมื่น หน่วย แต่เราซื้อไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเราซื้อได้แค่ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ หน่วย มันยังมีช่องว่างอยู่ ห้าสิบ หน่วย นั่นก็หมายความว่ารางวัลเลขท้าย สอง ตัวมันอาจจะไปออกอยู่ใน ห้าสิบ หน่วย ก็ทำให้เราไม่ถูกรางวัลทุกงวดได้เห็นไหมครับไม่ใช่แค่ซื้อแค่ ห้าหมื่น เนี่ยอันนี้ซื้อ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยยังไม่รับประกันว่าจะถูกรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวทุกงวดเลยนะครับทีนี้เราไปดูต่อนะครับถ้าเราซื้อแบบ สอง ปีล่ะในงบ หนึ่งพัน จนไปถึง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเราก็จะซื้อถ้า หนึ่งพัน เราก็ซื้อแบบ สอง ปีได้ สิบ หน่วย ถ้าซื้อ เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยเราก็จะซื้อได้ เก้าร้อยเก้าสิบ หน่วยนะครับทีนี้หลักแบบ สอง ปีแบบดิจิทัลเนี่ยมันจะมีรางวัลเลขท้าย สาม ตัวนะครับหนึ่งรางวัลคือ ยี่สิบ บาท นั่นก็หมายความว่าเราต้องซื้อรวดเดียวทีเดียวคือ หนึ่งพัน หน่วย เราซื้อไป เก้าหมื่นเก้าพัน เท่ากับว่า เก้าร้อยเก้าสิบ หน่วย ก็ยังมีช่องว่างอีก สิบ หน่วย มันก็อาจจะไปออกตรงนั้นก็ทำให้เราไม่ถูกรางวัลทุกงวดเห็นไหมครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมซื้อไป ห้าหมื่น แล้วไม่ถูกทุกงวด เพราะถ้าเป็นแบบ หนึ่ง ปี หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไม่การันตีว่าถูกทุกงวด ถ้าแบบ สอง ปีซื้อไป เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไม่การันตีว่าถูกทุกงวด เพราะมันยังมีช่องว่างอยู่เราซื้อไม่ครอบคลุมนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ถ้าเราซื้อแบบนี้นะครับอาจจะไม่ถูกรางวัลทุกงวดครับ แต่หนึ่งก็คือเราได้ลุ้นละ สอง เราได้ออมแน่นอนนะครับ อันที่สามก็คือเราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วว่าซื้อแบบนี้ถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนี่ยเราพอใจหรือไม่พอใจนะครับ นี่คือแบบ หนึ่ง ปีและแบบ สอง ปีนะครับว่าเพราะอะไรถึงไม่ถูกทุกงวด ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ ถ้าเรามีเงิน ห้าพัน นะครับ เราก็จะซื้อสลากแบบ หนึ่ง ปีเนี่ยได้ สองร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ ถ้าเราไปซื้อแบบสอง ปีนะครับเราก็จะซื้อได้ ห้าสิบ หน่วยนะครับ ต่อมานะครับถ้าเรามี หนึ่งหมื่น บาท เราก็จะซื้อได้ ห้าร้อย หน่วยถ้าแบบ หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าไปซื้อแบบ สอง ปีเราก็จะซื้อได้ หนึ่งร้อย หน่วย และต่อมานะครับถ้าเรามี ห้าหมื่น บาท เราไปซื้อแบบ หนึ่ง ปีเนี่ยเราก็จะซื้อได้ สองพันห้าร้อย หน่วย แต่ถ้าเราไปซื้อแบบ สอง ปีนะครับเราก็จะได้ ห้าร้อย หน่วย ทีนี้ถ้าเรามีงบ ห้าหมื่น บางคนชอบถามผมนะครับมีเงินอยู่ ห้าหมื่น จะซื้อแบบ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีดี วิธีการคิดง่ายๆครับถ้าเราไปดูที่ หนึ่ง ปีนะครับมันมีรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวเนี่ยเราต้องซื้อ หนึ่งหมื่น หน่วย แต่เรามีเงิน ห้าหมื่น เราซื้อได้ สองพันห้าร้อย หน่วยเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ใน สี่ ประมาณว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโอกาสถูกรางวัลเลขท้าย สี่ ตัว แต่ถ้าเราเอาเงิน ห้าหมื่น ไปซื้อแบบ สอง ปีเนี่ยนะครับเราจะมีโอกาสถูกรางวัลก็คือ ถ้าอยากจะถูกทุกงวดคือต้องซื้อ หนึ่งพัน หน่วย แต่เราซื้อไปแล้ว ห้าร้อย หน่วย นั่นก็หมายถึง ห้าสิบ ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์การถูกรางวัลเลขท้ายสอง อ่าเลขท้ายของ สอง ปีเนี่ยมันก็เลยจะมากกว่านะครับก็คือ สาม ตัวท้ายเนี่ย ถ้าเรามีเงิน ห้าหมื่น เนี่ยถ้าเป็นผมผมเลือกซื้อแบบสองปีแต่บางคนก็อย่างนี้ครับถ้าเราซื้อสองปีเราก็จะไม่ได้ซื้อหนึ่งปีบางคนมีเงิน ห้าหมื่น ก็ใช้วิธีการนี้ก็ได้ครับซื้อแบบสองปีเนี่ย สองหมื่น บาทหรือ สามหมื่น บาทและไปซื้อแบบหนึ่งปี สองหมื่น บาทก็ได้ลุ้นทั้งวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะซื้อแบบไหนนะครับแบบหนึ่งปีถ้าเราซื้อต่ำกว่า สองแสน รวดเดียวทีเดียวเนี่ยไม่การันตีว่าจะถูกทุกงวดแบบสองปีถ้าเราซื้อต่ำกว่า หนึ่งแสน ก็ไม่การันตีว่าเราจะถูกรางวัลทุกงวดเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราบริหารจัดการเงินเราต้องเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์เขาว่ามันมีรางวัลแตกต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่เราต้องบริหารจัดการเงินนะครับทีนี้เรามาดูต่อถ้าเราจะซื้อให้มันถูกทุกงวดล่ะทั้งแบบหนึ่งปีและสองปีเนี่ยต้องซื้อแบบไหนนะครับ เรามาดูแบบหนึ่งปีครับรางวัลเลขท้ายสี่ตัวก็คือซื้อรวดเดียวเลย หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับคูณด้วยราคาที่เขาขายคือยี่สิบบาทนะครับคูณหมื่นหนึ่งหมื่นหน่วยก็เท่ากับ สองแสน บาทนั่นหมายความว่าทุกๆ สองแสน บาทที่เราซื้อรวดเดียวทีเดียวแบบหนึ่งปีเนี่ยเราจะได้สี่สิบบาทนะครับต้อง สองแสน รวดเดียวทีเดียวนะแบบหนึ่งปีเราถึงจะได้สี่สิบบาทเอาข้อมูลณวันที่เจ็ดนะครับมิถุนายนนี้นะครับทีนี้ถ้าเราไปซื้อแบบสองปีล่ะเราซื้อแค่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับเราก็ไปซื้อขั้นต่ำก็คือ หนึ่งแสน บาทรวดเดียวทีเดียวเนี่ยเราก็จะได้ยี่สิบบาทคิดง่ายๆเลยนะครับแบบหนึ่งปีนะครับต้องซื้อ สองแสน บาทแลกกับรางวัลขั้นต่ำสี่สิบบาทต่อเดือนนะครับแบบสองปีต้องซื้อรวดเดียวทีเดียว หนึ่งแสน บาทแลกกับรางวัลนะครับยี่สิบบาทขั้นต่ำต่อเดือนนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะถูกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวของสลากดิจิตอลแบบสองปีด้วยนะครับเราก็ต้องซื้อ หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับเท่ากับหนึ่งล้านบาทแบบนี้เราก็จะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวเนี่ยถ้าเราซื้อหนึ่งล้านแบบสองปีแบบดิจิทัลเนี่ยครับเราจะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวเนี่ยเดือนละสิบรางวัลก็คือสองร้อยบาทแล้วก็ถูกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวอีกห้าสิบบาทนั่นหมายความว่าหนึ่งล้านบาทได้รางวัลขั้นต่ำนะครับแบบสลากแบบดิจิทัลสองปีก็คือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้คือวิธีการซื้อที่ทำให้เราถูกแน่นอนนะครับได้ทั้งลุ้นได้ทั้งออมแล้วก็ได้แน่นอนนะครับทีนี้ แสนหนึ่งแลกยี่สิบบาททุกเดือนคุ้มไหมพอใจไหมไม่พอใจก็ต้องหาแหล่งที่เราเอาไปลงทุนแล้วได้มากกว่านี้นะครับนี่คือสลากแบบหนึ่งปีสองปีนะครับหนึ่งปีทุกๆ สองแสน บาทนะครับได้สี่สิบบาทต่อเดือนสองปีนะครับแบบดิจิทัลนะครับทุกๆ หนึ่งแสน บาทนะครับได้รางวัลขั้นต่ำยี่สิบบาทต่อเดือนนะครับต้องซื้อรวดเดียวทีเดียวครั้งเดียวเป็นเซตไปเลยนะครับอันนี้คือวิธีการที่จะทำให้เราถูกสลากออมสินได้ทุกงวดนะครับทีนี้เรามาดูต่อถ้าสามปีเปิดขายล่ะเออสามปีมันต้องซื้อยังไงแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดขายนะก็ไม่รู้จะเปิดขายเมื่อไหร่นะครับเราต้องเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของธนาคารหรือโทรไปสอบถามทาง call center เขานะครับเว็บไซต์ของธนาคารต่างๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับถ้าเราซื้อสามปีซื้อแบบไหนกันแน่ที่จะถูกทุกงวดเราต้องซื้อรวดเดียวทีเดียวมันมีรางวัลตั้งแต่เลขท้ายสี่ตัวห้าตัวแล้วก็หกตัวนะครับเราต้องซื้อรวดเดียวคือ หนึ่งหมื่น หน่วยถึงจะถูกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวแน่นอนคือเดือนละสองรางวัลนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขาขายอยู่ ห้าสิบ บาท ซื้อรวดเดียว หมื่น หน่วยนั่นก็คือ ห้าแสน บาทนะครับมีหลายคนบอกว่าอยากถูกสลากออมสินต้องซื้อรวดเดียว ห้าแสน บาทไม่ใช่นะครับถ้าแบบหนึ่งปีนะครับถ้าแบบหนึ่งปีนะแบบดิจิทัลคือใช้ สองแสน เหมือนที่ผมพูดมาเมื่อกี้เพราะมันจะถูกรางวัลเลขท้ายใช่ไหมครับก็คือสี่ตัว สองแสน แลกกับสี่สิบ บาทถ้าแบบสองปีมันมีรางวัลเลขท้ายสามตัวก็คือซื้อรวดเดียวทีเดียวคือ หนึ่งแสน แลกกับยี่สิบ บาทแต่ถ้าเป็นแบบสามปีแบบนี้เขาขายอยู่ห้าสิบ บาทถ้าซื้อทั้งหมดมันมีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวก็คือเอา หมื่น หน่วยคูณด้วยห้าสิบ บาทก็คือ ห้าแสน บาทแลกกับรางวัลขั้นต่ำเดือนละสองร้อยบาท ถ้าเป็นแบบสามปีนะครับ ห้าแสน แลกกับรายได้ขั้นต่ำคือสองร้อยบาทต่อเดือนนั่นคือรางวัลเลขท้ายสี่ตัวนั่นเองนะครับทีนี้อันเนี้ยเราก็จะได้ทั้งได้ลุ้นนะครับรางวัลที่หนึ่งคือสิบล้านเลยนะครับได้ออมได้แน่นอนและมาวัดกันว่าคุ้มไหมนะครับ ห้าแสน ได้เดือนละสองร้อยเนี่ยนะครับทีนี้ถ้าเราซื้อต่ำกว่าตั้งแต่ หนึ่งพัน จนไปถึง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแบบนี้ต่อให้เราซื้อ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรวดเดียวเลยแบบนี้นะครับก็ไม่การันตีว่าเราจะถูกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวของสลากดิจิทัลสามปีทุกงวดนะครับเพราะเราซื้อไม่ครบ หมื่น หน่วยนั่นเองเห็นไหมครับมันมีแก็ปมันมีช่องว่างที่สลากเราซื้อไม่ครอบคลุมนั่นเองครับถึงทำให้เราไม่ถูกทุกงวดนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาว่าทำไมเราไม่ถูกทุกงวดเหมือนคนอื่นนั่นเองนะครับทีนี้เราไปดูต่อนะครับแบบนี้ก็คือสามปีนะครับถ้าเขาเปิดขายอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเขาเปิดขายเราจะได้วิเคราะห์ได้นะครับต่อมาครับ เรามาดูฝั่งธกสกันบ้างนะครับอันนี้เป็นชุดเกษตรมั่งคั่งนะครับอันนี้ก็ขายกันอยู่ที่หน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับมีรางวัลเลขท้ายสามตัวและสี่ตัวนะครับวิธีการซื้อก็เหมือนกับออมสินนั่นแหละนะครับเขามีรางวัลเลขท้ายสามตัวเราก็ต้องซื้อที่พันหน่วยเขามีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวเราก็ซื้อที่หมื่นหน่วยนะครับอันนี้เขาก็ขายอยู่ที่หน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับอย่างของธกสเนี่ยนะครับเราก็ต้องซื้อที่ ถ้าเราเอารางวัลเลขท้ายสามตัวซื้อรวดเดียว หนึ่งพัน หน่วยก็คือ หนึ่งแสน บาทเหมือนกันนะครับอ่านี่คือ หนึ่งแสน บาทนะครับเราก็จะถูกรางวัลขั้นต่ำนะครับเดือนละสองครั้งเลยนะรางวัลละสี่สิบห้าบาทเท่ากับเดือนหนึ่งเราได้เก้าสิบบาทต่อ หนึ่งแสน ถ้าเป็นธกสนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีขายนะผมแค่เอา โปสเตอร์นะครับที่เขาขายที่ผ่านมาเนี่ยเอามาเปรียบเทียบวิธีการซื้อว่าแบบไหนเขามีวิธีการคิดยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้ธกสยังไม่ได้เปิดขายนะครับเป็นวิธีการ guideline ว่าอ๋อมันมีวิธีการเปรียบเทียบแบบนี้นะครับไม่ใช่ดูคลิปผมแล้วก็ไปโวยวายกับธนาคารว่าดูคลิปมาเนี่ยแสนหนึ่งมันได้เก้าสิบเนี่ยอยากซื้อตอนนี้เขายังไม่ขายนะครับรอเขาเปิดขายก่อนอันนี้ผมเอามาเป็น guideline ว่าอ๋อมันมีวิธีการคิดแบบนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับถ้าเราอยากจะถูกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวของธกสด้วยเนี่ยเราก็ต้องซื้อรวดเดียว หมื่น หน่วยคูณด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทถ้าเรามาซื้อธกสเนี่ยเราก็จะถูกรางวัลทั้งหมดนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน ถ้าเปรียบเทียบกับออมสินเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ได้เยอะกว่าชัวร์ๆเลยเห็นไหมครับนะอันนี้คือวิธีการเปรียบเทียบว่าอ๋อเขาเปรียบเทียบแบบนี้นะครับเพราะสลากเนี่ยเราต้องไปลุ้นเราต้องไปถามเราต้องโทรไปเช็คว่าเขาขายเมื่อไหร่ยังไงอย่างของออมสินเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีแจ้งเตือนในแอป MyMo หรือแม้กระทั่งธกสก็ไม่ได้แจ้งเตือนนะครับเราต้องโทรไปเช็คเองนะครับชัวร์สุดคือโทรไปเช็คดูหน้าเว็บบางทียัง late เลยนะครับโทรไปเช็คเลยดีสุดนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปที่ธนาคารนั่นเองครับอันนี้มาดูต่อนะครับ ทีนี้เราต้องมาดูนะครับทุกครั้งเวลาเราซื้อสลากเนี่ยเราต้องอ่านเงื่อนไขอันนี้เนี่ยของธกสเขายังขายอยู่นะครับเรามาดูเงื่อนไขนะครับว่าบางทีเราต้องอ่านรายละเอียดครับทำไมเราต้องดูทุกครั้งทำไมเราต้องเช็คทุกครั้งในการซื้อสลากนะครับบางทีเนี่ยเราซื้อไปปุ๊บถึงแม้มันจะเป็นการออมก็ตามเนี่ยแต่มันจะทำให้เงินทุนของเราเนี่ยขาดสภาพคล่องคือมันไม่สามารถเอามาใช้จ่ายได้มันต้องติดอยู่ตรงนั้นอย่างเช่นในระเบียบที่เขาเป็นกฎตรงนี้ของธกสเนี่ยครับ เขาบอกว่าเราอ่านดูเงื่อนไขนะครับสามารถไถ่ถอนได้ นะครับเมื่อครบสองปีเท่านั้นหมายความว่าถ้าไม่ครบสองปีเราขายไม่ได้ถอนไม่ได้นึกภาพแบบนี้ครับมันเหมือนเราฝากประจำไปเลยนะครับและที่สำคัญคือการที่เราจะได้ลุ้นรางวัลแบบยี่สิบบาทที่เขาขายอยู่ตอนนี้นะครับของธกสเนี่ยเราจะต้องฝากขั้นต่ำหกงวดขึ้นไปถึงจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลครบทุกงวดตามที่เขาประกาศเงื่อนไขทุกรายละเอียดเหล่านี้ครับเราควรศึกษาถ้าไม่เข้าใจนะครับโทรไปถามเจ้าหน้าที่ call center ของธนาคารดีที่สุดครับเพราะเราถามได้ไม่ต้องกลัวครับโทรไปปุ๊บเนี่ยเขาพร้อมให้บริการเต็มที่เลยนะครับเราต้องอ่านทุกเงื่อนไขนะครับว่าโอ้ไม่ใช่ธกสดีสุดไม่ใช่ออมสินดีสุดมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับเราต้องรู้วิธีการแยกแยะและก็วิเคราะห์ว่าแบบไหนเหมาะกับเราที่สุดเรามีเงินอยู่เท่านี้เราจะไปฝากที่ไหนนี่คือเงินเก็บของเราแบบไหนปันผลดีสุดเพราะแต่ละสลากแต่ละแบงค์เนี่ยครับเขาจะมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันครับบางทีก็ออมสินดีกว่าบางทีก็ธกสดีกว่าหรือบางครั้งก็ธอสดีกว่านะแต่สลากกินแบ่งก็มันไม่ใช่แนวออมเงินนะครับเราก็ตัดออกไปก่อนนะครับเอาล่ะนะครับเราข้ามไปดูฝั่งของสลากธอสบ้างนะครับอันนี้คือสลากออมทรัพย์ธอสนะครับเกรดดาวขายอยู่ที่หน่วยละ ห้าพัน บาทนะครับถ้าเราซื้อหน่วยละ ห้าพัน บาทปุ๊บเนี่ยเราจะได้ลุ้นล้านนะครับยี่สิบสี่งวดนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับรางวัลของธอสเนี่ยเขาจะมีรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลเลขท้ายสองตัวสลับรางวัลเลขท้ายสามตัวสามตัวสลับก็คือสลับกันได้แต่ขอให้ถูกนะครับเลขที่ออกอยู่ในนั้นสลับหน้าสลับหลังก็ได้ด้วยนะครับถ้าเราอยากจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ยเราต้องซื้อที่หนึ่งร้อยหน่วยคูณที่ ห้าพัน บาทเท่ากับ ห้าแสน บาทนะครับเราก็จะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวและสองตัวสลับนะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ยรางวัลละห้าสิบบาทรางวัลเลขท้ายสองตัวสลับก็คือยี่สิบบาทนั่นหมายความว่า ห้าแสน บาทเราจะถูกขั้นต่ำทุกเดือนคือเดือนละเจ็ดสิบบาทขั้นต่ำนะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวของสลากธอสด้วยเราก็ต้องซื้อที่ หนึ่งพัน หน่วยคูณ ห้าพัน บาทเท่ากับห้าล้านบาทห้าล้านบาทเนี่ยเราจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวและสองตัวสลับเนี่ยสิบครั้งนะครับ พอเราซื้อเข้าไปห้า ห้าล้านเนี่ยนะครับและเราก็ถูกรางวัลนะครับสามตัวสามตัวท้ายอีกนะครับแล้วก็สามตัวสลับอีกนะครับอันนี้เราก็จะได้ทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับทีนี้สลากธอสเนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องของดอกเบี้ยนะครับจะเห็นว่าผลตอบแทนหน้าสลากนะครับให้มาที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับต่อปีนะครับทีนี้เราก็คำนวณง่ายๆครับว่าหน่วยหนึ่งเราก็ได้ยี่สิบบาทต่อปีนะครับสองปีเท่ากับสี่สิบบาทนะครับก็ได้ทั้งหมด สี่พัน บาทนะครับถ้าเราซื้อห้าล้านนะครับก็จะได้ทั้งหมด สี่หมื่น บาท ต้องสองปีนะครับถึงจะได้ดอกเบี้ยอันนี้ก็คือสลากของธอสนะครับ เริ่มต้นที่หน่วยละ ห้าพัน บาทนะครับเราก็ต้องดูรายละเอียดตรงนี้นะครับแล้วก็ดูเรื่องของดอกเบี้ยด้วยนะครับและเงื่อนไขที่จะถูกรางวัลหรือได้ดอกเบี้ยนะครับไม่งั้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็นว่าเสียสิทธิ์นะครับเราไม่เข้าใจเราเปรียบเทียบไม่ได้เนี่ยเราเอาเงินไปฝากไว้ทั้งทีก็จะเสียเวลาเสียโอกาสด้วยนะครับทีนี้เรามาดูต่อบางคนบอกโอ้ยตั้ง ห้าพัน เนี่ยว่าแพงแล้วนะครับอันนี้ครับเรามาดูอันนี้ครับสลากออมทรัพย์ธอสรุ่นที่สองนะครับอันนี้ขายอยู่ที่หน่วยละสิบล้านบาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับสิบล้านบาททีนี้ได้อะไรบ้างนะครับ อายุก็คือสองปีนะครับจำหน่ายทั้งหมด สามพัน หน่วยนะครับได้ลุ้นรางวัลเนี่ยสามล้านบาทนะครับ เราก็อ่านรายละเอียดครับถ้าเราซื้อหน่วยละสิบล้านบาทเนี่ยเขาให้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสอง ต่อปีนะครับนั่นก็หมายความว่าได้ดอกเบี้ยต่อปีคือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อสิบล้านบาทต่อปีนะแต่ต้องฝากให้ครบสองปีนะครับสองปีก็จะได้ดอกเบี้ยมาที่ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับต่อเงินสิบล้านที่เราฝากเข้าไปเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าสลากแบบออมทรัพย์เน้นดอกเบี้ยนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเราจะมาเปรียบเทียบกันล่ะครับ อันนี้ก็คือ guideline เหมือนที่บอกนะครับว่าถ้าเราเปรียบเทียบกันนะเราตีที่หลักแสนกันนะครับสลากออมสินนะครับถ้าแบบหนึ่งปีเนี่ยต้องซื้อ สองแสน บาทแลกกับรางวัลขั้นต่ำคือสี่สิบ บาทต่อเดือนนะครับถ้าซื้อสองปีแบบดิจิทัลนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับถูกรางวัลขั้นต่ำต่อเดือนคือยี่สิบ บาทนะครับถ้ามาฝั่งของธกสนะครับ หนึ่งแสน บาทถูกรางวัลขั้นต่ำเก้าสิบ บาทต่อเดือนอันนี้ผมเอามา guideline วิธีการเปรียบเทียบนะของธกสตอนนี้ยังไม่มีขายนะครับและก็ไม่ใช่รางวัลแบบนี้ด้วยนะครับเพราะต้องรอประกาศนะครับเพราะแต่ละรางวัลเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนทุกครั้งนะครับอันนี้แค่มา guideline ว่าอ๋อมันต้องเปรียบเทียบกันที่ซื้อให้เต็ม max เลยซื้อให้มัน cover ซื้อมันครอบครอบคลุมหน่วยทั้งหมดเลยนะครับเรามาดูต่อถ้าเป็นแบบสามปีของออมสินแบบดิจิทัลนะครับ ห้าแสน บาทแลกกับรางวัลขั้นต่ำต่อเดือนคือสองร้อยบาทนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็สองร้อยบาทนะครับแต่ของคนที่เขาซื้อก่อนหน้าผมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบางคนหนึ่งร้อยห้าสิบเห็นไหมครับผมเนี่ยมาซื้อรอบหลังเนี่ยได้แค่ร้อยเดียวเองด้วยนะครับที่ซื้อทันเนี่ยนะครับรอบสุดท้ายอ่ะมาดูต่อนะครับห้า ห้าแสนแลกกับสองร้อยบาทต่อเดือนถ้ามาเทียบกับสลากทอสห้าแสนบาทแลกกับสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราเอาเงิน ห้าแสน ไปซื้อแบบสลากธกสเนี่ยแบบสามปีเนี่ยห้าแสนเลยเนี่ยห้าเล่มหรือห้าชุดเนี่ยเราจะได้สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเห็นไหมครับ มันไม่ใช่ว่าเรามีเงิน ห้าแสน เราต้องเอาเงิน ห้าแสน ไปซื้อเป็นก้อน บางทีเราต้องมีวิธีการ manage หรือบริหารจัดการ ถ้า หนึ่งแสน บาทแลกได้ เก้าสิบ บาท หมายความว่าฝากเข้าไป หนึ่งแสน แล้วได้ เก้าสิบ บาทต่อเดือน เรามี ห้าแสน แล้วก็ซื้อเซตละแสนแสนแสนห้าครั้งแบบนี้เราก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับถ้าเราซื้อธกสแบบ หนึ่ง ล้านบาทปุ๊บเราจะได้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้คือถ้าเราดูตามสไลด์เนี้ยสลากธกสคือคุ้มค่าที่สุดถูกไหมครับ ถ้าเทียบตามจำนวนหลักแสนบาทขึ้นไปถึง ห้าแสน ถึงล้านเนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้าหลัก สิบ ล้านบาทอันนี้ได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน ไปเทียบกับอะไรครับ สิบ ล้านก็ไปเทียบกับฝั่งของธอสนะครับ ใครที่มี สิบ ล้านเนี่ยฝั่งธอสได้ปีหนึ่งแสนสองเท่ากับว่าได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเห็นไหมครับ เราก็ต้องมาเปรียบเทียบกันแบบนี้ว่าอ๋อถ้าเรามีเงินหลักแสนเราก็ไปดูครับ ถ้าเราอยู่ในหลักแสนนะครับว่าเราจะลงทุนแบบไหน สองแสน บาทขึ้นไป หนึ่งแสน บาทมีอะไรบ้างแต่ถ้าเรามีหลัก ห้าพัน หลักหมื่น ซื้อแบบไหนก็ได้ครับ จะเป็นธกสแต่เป็นออมสินแบบ หนึ่ง ปี สอง ปีนะครับ เราซื้อไม่ cover ทั้งหมดหรอกแต่เราออมก่อน ตอนนี้เราอยู่ในหมวดของการออมแล้วได้ลุ้นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ guideline วิธีการเปรียบเทียบว่าอ๋อการซื้อสลากมันมีวิธีการเปรียบเทียบแบบนี้นี่เอง ย้ำนะครับสไลด์นี้เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ไม่ได้บอกว่าแบงค์ไหนดีกว่าแบงค์ไหน เพราะทุกครั้งที่เราจะซื้อเราต้องเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของเขาและเงื่อนไขของเขาทุกบรรทัดนะครับ เพราะมันคือเงื่อนไขที่จะผูกมัดเรานะ เพราะฉะนั้นเงินของเราเราก็ต้องดูให้ดีนะครับ เอาล่ะนะครับ และนี่ก็คือวิธีการเปรียบเทียบความคุ้มค่าของสลากต่างๆนะครับ อย่างสลากกินแบ่งรัฐบาลเรารู้แล้วนะครับว่าถ้าเราอยากจะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวทุกงวดต้องซื้อยกเล่ม หนึ่งร้อย ใบเลยนะครับ ใครที่อยากจะถูกรางวัลสลากออมสินทุกงวดก็ต้องซื้อที่ หนึ่งพัน หน่วย หนึ่งหมื่น หน่วยรวดเดียวทีเดียวเลย ทั้งธกส ธอส ก็เหมือนกันนะครับ นี่คือแนวทางหรือ guideline วิธีการซื้อสลากว่าอ๋อทำไมเราไม่ถูกทุกงวดมันเป็นเพราะแบบนี้อ๋อทำไมคนนั้นถูกทุกงวดก็เพราะแบบนี้นี่เองนะครับ เราก็มาดูว่าสลากแบบสลากกินแบ่งเนี่ยเราได้แค่ลุ้นทุกงวดครับมันไม่ได้อยู่ในหมวดของการออม คุ้มไม่คุ้มก็ต้องไปว่ากันว่าลุ้นแล้วพอใจไหมนะครับ ส่วนฝั่งสลากออมสินธกสและธอสอันเนี้ยได้ออมด้วยได้ลุ้นด้วยเพราะมันเป็นแบบหมวดออมนะครับ ถ้าเราซื้อไม่ถึง cover ของหน่วยของเขาก็คือ หนึ่งพัน หน่วยการันตีถูกทุกงวดแต่เราซื้อไม่ถึง หนึ่งพัน หน่วยรวดเดียวเนี่ยอันเนี้ยเราได้ออมกับได้ลุ้นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราซื้อครบ ตามงวดที่เขาบอกนะครับ ตามหน่วยที่เขาบอกเราก็มาดูว่าเราได้แน่นอนแล้วเราได้ความพึงพอใจไหมนะครับ เราพอใจหรือเปล่ากับรางวัลที่ได้กับต้นเขาเรียกว่ารางวัลขั้นต่ำที่ได้เนี่ยเปรียบเทียบสามแบงค์นะครับออมสินธกสธอสแบบไหนมันจะคุ้มค่ามากกว่ากัน เราก็ไปวิเคราะห์เอาตรงนั้นนะครับ และนี่ก็คือวิธีการเปรียบเทียบความคุ้มค่าของสลากต่างๆนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยและแชร์ไปให้เพื่อนดูเยอะๆนะครับ เพราะ channel นี้ กินก็ได้ เที่ยวก็ดี สาระก็มีตามสไตล์ CHAI CHONLASIT พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ